ในยุคนี้คุณอาจเคยเจอคนที่เก่งมาก แต่ชีวิตนิ่ง มีความรู้ มีความสามารถ มีวุฒิ มีไอเดีย มีพรสวรรค์เต็มตัว แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็น ในขณะที่บางคนดูธรรมดา ไม่ได้เก่งมาก ไม่ได้วิเศษอะไร แต่กลับประสบความสำเร็จจนเราอึ้ง คำถามคือ ทำไมคนเก่งถึงแพ้คนกล้า และที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือ เก่งแล้วแต่ยังไม่สำเร็จมันเกิดจากอะไร วันนี้ผมจะเล่าให้คุณฟังอย่างลึกซึ้งที่สุดเท่าที่คุณเคยได้ยิน และจะบอกวิธีเปลี่ยนแปลงให้คุณนำไปใช้จริงได้เลย หนึ่ง. ความจริงข้อแรก โลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนเก่งที่สุด แต่กับคนที่กล้าเริ่ม ความรู้ไม่มีวันเอาชนะการลงมือทำ คนที่กล้าเริ่มถึงจะเริ่มผิด แต่เขาไปก่อน คนที่รอให้พร้อมมักไม่เริ่มสักที หลายคนใช้เวลา ห้า ปีเพื่อเรียนรู้ให้เก่งขึ้น แต่ไม่ได้เดินหน้าแม้แต่ก้าวเดียว ขณะที่อีกคนใช้เวลา ห้า ปีเพื่อทำ ล้ม ลอง เขาจึงเก็บประสบการณ์จริง รู้ว่าต้องแก้อย่างไง และถึงเป้าหมายก่อน บทเรียน ถ้าคุณมัวรอให้รู้มากกว่านี้ เก่งกว่านี้ มั่นใจกว่านี้ คุณจะกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ฉลาด แต่ไม่มีผลงาน สอง. คนเก่งมักตกหลุมพรางของความสมบูรณ์แบบ perfectionism คนเก่งคิดเยอะ กลัวเสียหน้า กลัวผิดพลาด คนกล้าคิดสั้นลง กล้าทำพลาดแล้วรีบเรียนรู้ การกลัวว่าสิ่งที่เราทำจะยังไม่ดีพอทำให้คนเก่งจำนวนมาก ไม่กล้าปล่อยของ ไม่กล้าขาย ไม่กล้าเริ่ม แต่โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับของที่ดีที่สุดในหัว มันให้รางวัลกับสิ่งที่ส่งออกไปและเกิดผล บทเรียน งานที่สมบูรณ์แบบคือภาพลวงตา เพราะงานที่สำเร็จจริงจะถูกแก้ไขระหว่างทางไม่ใช่ก่อนเริ่ม สาม. คนเก่งมักขาดสิ่งนี้ ความยืดหยุ่นทางอารมณ์ emotional resilience ยิ่งเก่งมาก ยิ่งรู้มาก ก็ยิ่งรับรู้ความเสี่ยงมาก พอเจอแรงต้านจริง ๆ จึงถอยง่ายกว่าคนที่ไม่รู้เลยด้วยซ้ำ คนกล้าส่วนมากไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเสี่ยงอะไร เขาจึงเดินหน้าต่อโดยไม่มีความกลัวมารั้ง บทเรียน ความรู้มากไม่เท่ากับใจแกร่ง แต่คนที่กล้าลอง กล้าพลาด เขาสร้างเกราะทางใจ ซึ่งในโลกจริง นั่นต่างหากคือสิ่งที่พาเขาผ่านวิกฤตได้ สี่. คนเก่งใช้เวลาอยู่กับข้อมูล แต่คนกล้าใช้เวลาอยู่กับสนามจริง ความเก่งอยู่ในห้องเรียน ความกล้าอยู่ในสนามรบ และสนามจริงคือสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ ไม่ใช้ตำรา โลกไม่จ่ายเงินให้คุณที่รู้เยอะ โลกจ่ายเงินให้คุณที่สร้างผลลัพธ์ บทเรียน คุณไม่ต้องรู้ทุกอย่างก่อนเริ่ม คุณแค่ต้องเริ่มแล้วเรียนรู้ให้เร็วในสนามจริง ห้า คนเก่งไม่ค่อยขอความช่วยเหลือ เพื่อกลัวถูกมองว่าไม่เก่ง กลัวเสียศักดิ์ศรี กลัวคนอื่นรู้ว่าเราก็มีจุดอ่อน แต่โลกวันนี้คือโลกของการเชื่อมโยง ไม่ใช่แค่เก่งคนเดียว แต่ต้องเชื่อมคนให้เป็น บทเรียน คนที่กล้าขอความช่วยเหลือ มักได้โอกาสเร็วกว่าคนที่เก่งเงียบๆ หก คนเก่งคิดว่าทำถูกต้อง คือพอ แต่คนกล้ารู้ว่าทำให้สำเร็จต่างหาก ถูกต้องแต่ไม่ถึงเป้ายังไม่สำเร็จ โลกจริงคือผลลัพธ์ไม่ใช่คะแนนสอบ คนเก่งอยากทำตามทฤษฎี อยากทำให้เป๊ะตามตำรา แต่คนกล้า ดัดแปลง ปรับ ปรับอีก จนกว่าจะใช้ได้จริง บทเรียน อย่าให้ทฤษฎีบังการกระทำ คุณต้องกล้าทำให้สำเร็จ ไม่ใช่แค่ให้ดูดี แปด คนเก่งบางคนไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความสำเร็จ นี่คือจุดลึกที่หลายคนไม่รู้ตัว เพราะเขาคิดว่ายังไม่พอตลอดเวลา ยังไม่ดีพอ ยังไม่พร้อมพอ ยังไม่สมบูรณ์พอ คำถามคือ แล้วเมื่อไหร่คุณจะพอ ถ้าคุณไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองคู่ควร คุณจะไม่มีวันได้มัน บทเรียน กล้าที่จะรับความสำเร็จ กล้าที่จะยืนในที่ที่สูงขึ้น เป็นอีกหนึ่งทักษะที่คนเก่งต้องฝึก แนวทางแก้ไข ห้า ข้อสำหรับคนเก่งที่ยังไม่สำเร็จ หนึ่ง ฝึกเริ่มให้เร็วแล้วค่อยปรับ อย่ารอให้รู้ทุกอย่าง เริ่มก่อน เรียนรู้ระหว่างทาง สอง สร้างวงจร ลอง พลาด แก้ ลองใหม่ ทำให้การล้มเป็นเรื่องปกติ ยิ่งพลาดเร็ว ยิ่งถึงเป้าเร็ว สาม จงแชร์สิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ สื่อสารให้เร็ว ปล่อยไอเดียให้ไว อย่ารอวันพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันไม่มีจริง สี่ ใช้พลังของคนอื่น อย่าแบกทุกอย่างคนเดียว ขอคำแนะนำ ปรึกษา ใช้ทีม ใช้โค้ช ความสำเร็จไม่ใช่ภารกิจเดียว ห้า ฝึก กล้าพูด กล้าทำ กล้าลงสนาม พูดสิ่งที่คุณฝันทุกวัน ลงมือแม้ยังกลัว ทำต่อแม้ยังไม่เห็นผล สรุปปิดท้าย คนเก่งมีต้นทุนที่ดี แต่ถ้าไม่มีความกล้าก็เหมือนมีรถสปอร์ต แต่ไม่เคยสตาร์ทเครื่อง ในทางกลับกัน คนธรรมดาแต่กล้า คือคนที่กล้าสตาร์ทแม้รถจะเก่า กล้าขับแม้ฝนตก และสุดท้ายเขาจะถึงเส้นชัยก่อนเสมอ เพราะโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่รู้มากที่สุด แต่กับคนที่กล้าทำมากที่สุดต่างหาก